สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกกับพ่อใหญ่นะคะ แต่ตอนนี้ ไม่ได้สนใจใครเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่าดู Strictly Come Dancing นะคะพ่อใหญ่ ก็คือเขาจะมี ทุกปี เนี่ย ก็คือเต้นรำนะคะพ่อใหญ่ชอบดูยายตุ๋ยก็เอาเปิดในแท็บเล็ตให้ดู จะได้ดูแบบใกล้ๆเนาะ ก็ออกมา ข้างนอกมารอหมอยายตุ๋ยว่าจะโกนหนวดให้แต่โกนไม่ทัน คือจริงๆแล้วหมอที่เขานัดน่ะก็ไม่ใช่หมอก็คือพวกทีมเบาหวาน พวกพยาบาลทีมเบาหวานเขาจะมา เอ่อ มาสาธิตการเจาะเลือดให้ยายตุ๋ย เจาะเลือดแบบใหม่นะคะแต่คนที่มาโดยที่แบบไม่ได้มีนัดไม่ได้มีอะไรก็คือพวกเจาะเลือด มาตั้งแต่ ยังไม่เก้าโมงอ่ะมาแต่เช้าเลย ยายตุ๋ยก็กำลัง ว่าจะอาบน้ำให้พ่อใหญ่ว่าจะล้าง ตัวให้พ่อใหญ่แล้วก็จะโกนหนวดให้แกแต่ทำไม่ทัน คือไม่รู้ว่าเขามาเนาะไม่รู้ว่าเขาจะมา แล้วก็ ยายตุ๋ยก็เลยเอาออกมานั่งข้างนอกอาบน้ำเสร็จออกมานั่งข้างนอกก็ยังยังไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้โกนหนวดให้ แล้วก็จะเป็นทีมพยาบาลทีมเบาหวาน เขามาสาธิตการ เอ่อเจาะเลือดให้ยายตุ๋ยมันจะเป็นเซ็นเซอร์นะพี่น้องเนี่ยเป็นเป็นของใหม่ของเล่นของใหม่สำหรับยายตุ๋ยไม่รู้จะจะทำเป็นหรือเปล่าก็คือเขามาสาธิตเรียบร้อยแล้วแหละมันจะเป็น มันจะเป็นกล่อง ข้างในแล้วก็เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์มันจะมี มีเข็มมีอะไรนะคะเขาก็สาธิตให้ยายตุ๋ยดูเรียบร้อย แล้วก็เนี่ยมันจะติดอยู่ที่แขนพ่อใหญ่ มันจะติด เอาไว้อย่างนี้เลยแล้วก็เวลานั้นเราก็ใช้โทรศัพท์ของเรามาสแกน มันก็จะอ่านตัวเลข ตัวเลขสำหรับเบาหวานเวลาเอ่อวันหนึ่งเขาให้วัดสี่ครั้ง วันหนึ่งวัดสี่ครั้ง แล้วก็ยายตุ๋ยไม่ต้องไปจดอะไรเพราะว่ามันจะไปขึ้นมันจะลิงก์ไปหาพวกทีมเบาหวาน นี่นะคะ ที่เขามาติด ติดที่แขนพ่อใหญ่นะคะ จะติดตรงเนี่ยจะติดที่แขน จะติดไว้กับแขนเลยนะคะอันนี้ก็คือ จะใช้ได้สิบสี่วันนะคะ คือสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ถอดออกนะคะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นพลาสเตอร์ มันจะมีมีเข็มอยู่ด้านในนะคะ และเวลาเราจะอ่านตัวเลขเราก็เอาสมาร์ทโฟนเขาไปดาวน์โหลดแอปให้ยายตุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ยายตุ๋ยก็จะเอาโทรศัพท์มา เนี่ยมาสแกนกับไอตัวนี้นะคะและตัวนี้ใช้ได้สองอาทิตย์แล้วยายตุ๋ยก็จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่แล้วก็จะเอาไปเปลี่ยนที่แขนฝั่งนู้นก็คือสลับข้างกัน ก็คือ เดือนหนึ่ง สั่งครั้งหนึ่งก็คือยี่สิบแปดวันจะต้องไปออเดอร์ใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ย นี่ด้านในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ และนี่ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาถอดออกมาแล้วนะคะไอตัวที่เขาจะเอาไป สแกนเขาก็ไปติดที่แขนพ่อใหญ่เรียบร้อยอันนี้คือทิ้งนะคะมันจะเป็นเข็ม เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเข็มที่อยู่ด้านในยายตุ๋ยจะต้องเอาไปใส่กล่องที่เขา ให้ทิ้งเข็มนะคะ ดูหนังไม่สนใจใครเลยพี่น้อง หนวดก็ยังไม่ได้โกน ปะ เนี่ยที่เขาให้มามีสี่กล่องนะคะสี่กล่องนี้ยายตุ๋ยก็ได้สองเดือน พอหมด สองเดือนยายตุ๋ยก็พอหมดสี่กล่องนี้ยายตุ๋ยก็ต้องออเดอร์ใหม่นะคะ ให้แกดูให้แกดูเต้นรำไปก่อนเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูว่าแกดูอะไรนะคะ <laughs> นี่ สิ่งที่พ่อใหญ่ดู ดูทุกปี ขณะที่รอหมอยายตุ๋ยก็จะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ออกกำลังกายเลยพี่น้องวันนี้ เพราะว่า มีคนมา หลายคน ที่จะมาเยี่ยมพ่อใหญ่ ก็เลยอดออกกำลังกายตอนเช้าเลยวันนี้ เดี๋ยวจะออกช่วงบ่ายช่วงเย็น เมื่อวานนี้ยายตุ๋ยลอง เอ่อลองดูตอน ตอนเย็นก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูเยอะนะคะ ไลฟ์สด ยายตุ๋ยไลฟ์สดออกกำลังกาย ตอนเช้าก็มีแต่ ก็ ไม่เยอะ ก็ลองดูยายตุ๋ยก็เลยลองลองเปรียบเทียบดูว่า ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย อันไหนจะดีกว่ากันแต่ก็จะทำทั้งสองรอบถ้าเป็นไปได้เนาะ ออกกำลังกายก็ จะมีพวกมนุษย์แปลกๆก็มีนะพี่น้องพวกเข้ามาคอมเมนต์แบบ แบบลามกอ่ะก็มี มีเยอะ แต่ก็ ยายตุ๋ยก็บล็อกไปหมดเลย มีเข้ามาคอมเมนต์ ไม่ดีอ่ะส่วนมากก็จะเป็นพวกที่ ไม่มีช่องนะคะ ขนาดเราออกกำลังกายใส่มิดชิดไม่ได้มาโป๊ไม่ได้มาอะไรก็ยังมา เอ่อพูดจาแบบ ไม่ดีอ่ะพี่น้องใครเข้ามาไม่ดีตุ๋ยบล็อกหมดไม่เหลือ ก็ ออกกำลังกายไปด้วย ไลฟ์ไปด้วยเอา เอาวิวไปด้วย ให้หมอมา ตรวจพ่อใหญ่เสร็จ ตอนเย็นยายตุ๋ยก็จะ จัดการอีกรอบหนึ่ง ออกกำลังกายมันก็ดีนะพี่น้อง น้ำหนักไม่ลดหรอก แต่ว่า มันก็ ทำให้ กล้ามเนื้อของเรานี่ firm นะพี่น้อง อันนี้คือ ยายตุ๋ยเห็นกับตัวเองแบบ แบบชัดๆเลยนะคะ ก็คือ ขาเพราะว่ายายตุ๋ยออกกำลังกายยายตุ๋ยจะเต้นตามจังหวะ เสียงพิณเสียงแคนน่ะเนาะ <laughs> ออกกำลังกายยายตุ๋ยก็คือมาเต้นกับเสียงแคนนะคะ เสียงพิณเสียงแคน แล้วก็มันมันจะได้ใช้แบบต้นขาพี่น้องต้นขา ใช้ต้นขาเยอะ แล้ว ปรากฏว่าขาที่มัน เหี่ยวเหี่ยวห้อยๆอ่ะ มันก็เริ่มมีเป็นเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมา เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคนะคะ จะถามว่าผอมไหมมันไม่ผอมหรอก <laughs> เจ๊ตุ๋ยกินเยอะเหมือนเดิม <laughs> ก็คือออกกำลังกายเสร็จเจ๊ตุ๋ยก็กินเยอะ กินเยอะเหมือนเดิม จะให้ผอมมันไม่มีทางแต่เราแค่ ได้ความ firm ของกล้ามเนื้อขึ้นมาแค่นั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็รอหมออยู่ ไม่รู้จะมากี่โมงเนี่ย <laughs> ยายตุ๋ยก็เลย นั่งรอหมอไม่รู้จะทำอะไรก็มาคุยกับพี่น้องนี่แหละ พ่อใหญ่ก็ดูเขาเต้นรำไป จะลองดูซิว่า เดือนหนึ่ง ร่างกายของยายตุ๋ยจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า
และตัวฉันก็รักคุณเต็ม
วันที่ ยี่สิบสอง นี้พ่อใหญ่ก็จะไปหาหมออีกรอบนะคะ ก็คือวันก่อนที่ยายตุ๋ยเล่าให้ฟังว่าเขาจะ <laughs> ตุ๋ยยิ้มเขาจะให้แกไป เอากล้อง เอ่อสอดเข้าไปทาง เอ่อรูทวารแต่ปรากฏว่าแกไม่กินยานะคะพี่น้องคะ ก็เลย จะทำใหม่เขาจะให้ไปสแกน คือคราวนี้ไม่ต้องมีกินยาไม่ต้องมีอดอาหารไม่ต้องทำอะไรก็คือไปสแกนเฉยๆนะคะ ยายตุ๋ยก็ต้องเตรียมให้แกอีกรอบหนึ่ง จะไปทีนี้ก็ลำบากนะพี่น้อง เพราะว่าจะต้องจอง รถ transport เขาแล้วก็ จะต้องเตรียมตัวให้แก ตื่นแต่เช้า เตรียมตัวให้แกไปโรงพยาบาลนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องจ๋าเพราะว่าปกติก็คืออย่างที่ยายตุ๋ยบอกว่าแกใส่กางเกงไม่ได้เพราะว่าขาแกนี่จะงอ คือใส่ลำบาก นั่นแหละแล้วทีนี้ยายตุ๋ยจะต้องใส่ทั้งกางเกงใส่ทั้ง เอ่อแพมเพิร์สให้แก มันพอจะเสร็จอ่ะมันต้องใช้เวลานานมากยายตุ๋ยต้องตื่นในเช้าเลยพี่น้อง
ขอบคุณที่รัก
ถ้าได้ของเล่นก็ไม่ไม่สนใจใคร เดี๋ยวต้องรอหมอก่อนนะคะ
เหตุไฉน
บ๊ายบายป้า
เรื่องราวเปลี่ยน
บ๊ายบาย
อย่างเร็ว
บ๊ายบายละบ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ ดูว่าพ่อใหญ่จะมาคุยด้วยหรือเปล่าวันที่ยี่สิบสองนะคะ ที่จะไปหาหมอ อืม แต่ตอนนี้ก็คือดูหนังนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ